จะหวานแล้ว ต้องไปตรวจ ต้องไปตรวจตอนดำ วาน
ทานป่ะ <laughs>
แม่นมักตลอดนะมักหดคนขับ
เพื่อนเลี้ยงพวกปลากับมันกับมัน
ต้องให้ลุงเป็นคนพากย์นะต้องฟังอยู่ข้างๆเล่านะ
ต้องเดินก้อนจังเลี้ยวเดินก้อนจังเลี้ยว เอาเดินหาก้อนจังเลี้ยวจังไง
หลีกทาง <laughs> หลีกทางก่อน อันนี้คนที่เฮ็ดนะคะ อันนี้คนที่ดัดแปลง คนที่ดัดแปลงคือลุงเสือเขียวนะคะ
สวัสดีครับพี่น้องนี่พามาเบิ่งรถไถสามล้อครับ
พัฒนามาจากปีที่แล้ว
รถไถสามล้อเพื่อการเกษตรครับ ดัดแปลงมาจากรถไถเดินตามครับ
มาจากรถไถเดินตามแล้วก็ต่อจาก EP ของปีที่แล้วเนาะ
แม่นปีนี้เพิ่นต่อยอดครับปีนี้เพิ่นยกหางแบบไฮดรอลิกแล้วก็ระบบสตาร์ทเป็นไดสตาร์ท
ที่แล้วเราก็มาถ่าย
มีหลังคาพร้อม อันนี้เดินทางมาจากบ้านแพงนครพนมนะครับ
คืออันพัฒนามาจากของปีที่แล้วเราก็มาถ่าย
แม่น
อันนี้แล่นคล่องก็ปีกายเด้
แม่นครับผม
แล่นคล่องกว่า
เครื่องจักรกลเราต้องทำความเข้าใจกับมันก่อน
ผู้ใดอัน ลองทดลองให้ลองได้สามารถเพราะว่ารถนี้รถใหม่ค่ะยังบ่ทันได้มีขายในตลาดนะพี่น้อง
รู้จักกับมัน
รถอยู่แล้วแต่ละรุ่นมันบ่คือกันเนี่ยเราต้องทำความ
พัฒนามาจากปีที่แล้วนะคะ
แม่น
เข้าใจกันว่า แม่น
สิให้มันง่ายคือพวกรถ ไถ ใหญ่เฮาไถนาซุมื้อบ่ได้เด้หมู่นั้น
อันนั้นมันเอามาตรฐานแล้ว
ผู้ใดก็ขับได้เนาะ
แม่น
อันนี้มันก็
อันนั้นมันสากลแล้ว
มาลองตลาดมาลองรถมาลองให้เกษตรกรลองใหม่ค่ะพี่น้อง
อันนี้มันดัดแปลง
คนขับก็อยากลองใหม่ลองใหม่คือกันใหม่ทั้งคนทั้งรถ
ถ้ามันบ่เคลื่อนตัวมันสิหัก แฮงยากว่ะ
มันหนักมันหนักเออมันเป็น power เนาะมันอาศัยนั่นเวียงเอาเนาะ
แม่นบ่ รถยนต์เฮาคือกันนั่นล่ะคันพวงไล่ธรรมดาคันรถบ่โยกมันสิหมุนได้
แม่น ต้องเคลื่อนหน่อยนึงค่อยนี่
เออ
ทำไมเดินหน้าไม่ได้ล่ะถอยหลังได้อย่างเดียวเหรอ
คนที่ตั้งรักคนที่ตั้งรัก
เพิ่นเพิ่น เพิ่น ทำความเข้าใจอยู่ <laughs> อืม
ลองก่อน เพราะว่ารถกับไม้คนกับไม้บ่แม่นไม้เพราะว่าพัฒนามาจากของปีที่แล้วนะ
ใหม่ทั้งรถทั้งคน
ใหม่ทั้งรถทั้งคนคนก็คือได้ซื้อซ้ำซื้อรถใหม่
อ้าว
แต่คนที่เพิ่นเฮ็ดนั่นคือขับได้
อ้าวถอยบัดนี้
เออ
ถอยปัก
เอามาให้ลองคนกับ
ใหญ่บัดนี้
ศึกษากับมันก่อน
สมวงแท้
ว่าเกียร์อยู่
แต่ว่าใส่งานได้ดีของที่ใช้ได้ดีแต่คน
จังหวะใด
เป็นในบ้านไปเขา
ขับไม่เคย
เลี้ยวแบบใด
ลายน้ำเขาบ่ภาพ
เดี๋ยวทุกปัน
น้ำมันยังให้น้ำ
อะไรตัวนี้
เอาเลยมาฮอดกันแท้เลย
สู่วาสนสู่วาสนามา
กำลังเอาเลยแก
อ้าวลงหางครับบัดนี้
ลงหางแม่
ห้อยลงหางเนี่ย
อ้าวลงหางมาเนี่ยอ้าวพี่น้องมาเนี่ยอ้าว
รุ่นคนเบิ่งกันรุ่น
<laughs>
หางเขาเบาลง
บ่ล
เราบ่ผ่านลงมันก็บ่เข้าแล้ว
เนี่ย
ลึกคัก
เลี้ยงผ่าน
หลายโพด
นี่มันเข้าโพดบัดนี้
เลิกโพด
เลี้ยงผ่านนั่นเหมือนนะ
<laughs> กองเชียร์หลายแฮง
จำมับเลยว่าดินเหลียงเลย
กองเชียร์หลาย
เลี้ยงผ่านเลี้ยงไส้นั่นเถอะ
กองเชียร์เป็นร้อย
ครับ พอเราได้ขับไปสักรอบสองรอบเลยเข้าใจกับมันเลยครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีช่างครับ
ครับ
ช่างยังครับ
ช่างต๋อยครับ
ช่างต๋อยเดินทางมาจาก
ครับ จังหวัดนครพนมครับบ้านอำเภอบ้านแพง
อันนี้เป็นต่อยอดจากปีที่แล้วมั้งครับ
ครับต่อยอดจากปีที่แล้วครับตัวนี้ครับ
ปีที่แล้วผมมาเบิ่งมันยังเป็นระบบกลไกอยู่เนาะ
ครับยังเป็น
อันนี้เป็น ยกหางเป็นไฮดรอลิก
กลไก ครับ
แล้วก็สตาร์ทมือ
สตาร์ทมือครับ
ไอ้นี่สร้างเอิ้นว่าหยังก่อนสร้างสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ ช่างต่อยสวัสดีครับช่างต่อย
ช่างต่อย
ช่างต่อยค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ EP ที่2ครับต่อจากปีที่แล้วครับผม
ที่สองของปีที่แล้ว
ครับ ตอนนั่นก็เจอกันเนาะ
ครับผมเจอ
ครับ
ว้ายหมูปีไก่แม่หมูปีไก่ขับง่ายกว่าคันนี้อยู่เด้
ช่างต่อยแล้วไอ้ อันนี้งบประมาณมันเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมยังไม่ได้ตั้งราคาเพราะตัวนี้เป็นยอดต่อที่ทาง
กำลังพัฒนาต่อยอดอยู่
พัฒนาต่อยอดครับ
อ๋อ
คือช่วยให้จากทาง
สรุปแล้วคืองานนี้ เกษตรกรมาเบิ่งก็คือผู้ที่อยากเฮ็ดก็คือสามารถมี รถอีแต๊กเจ้าของเก่าเอามาดัดแปลงได้
ครับตัวนี้คือรถอีแต๊กของเราที่ปล่อยไว้ในบ้านนั่น
อ่า อ่า
แต่ตอนนี้เรามีรถแต่เราไม่ได้ใช้งาน
ครับผม
เรามีรถไม่ใช้งานเราส่วนมากถ้าขายก็ขายในนามเศษเหล็ก
อ๋อใช่ใช่
ทีนี้เราไม่มองข้ามของเราที่มีอยู่
ครับผม
เราไม่มองข้ามเราเข้ามาต่อยอด
เออ
เพราะว่ากำลังแรงของเกษตรกรน่าจะพอสู้ได้เราต่อยอดจากคือของเรามีอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
เราเข้ามาต่อยอดเราเปลี่ยนจาก เดินตาม
อืม
มาเป็นนั่งขับ
อืมอืม
แล้วทีนี้เกษตรกรจะยกระดับได้ก็คือเราไม่ต้องเดิน
ใช่
เราไม่เดินทีนี้เราก็
ดีกว่าจอดทิ้งนะ
ครับเราก็หลีกเลี่ยงควันพิษ
เออ
อ๋อแม่น
ใช่
หลีกเลี่ยงควันพิษนี่คือรถของเรานี่เราจะนั่งขับข้างหน้า
แม่นจ้ะ
ควรอยู่ข้างหลัง
นั่ง ขับควันอยู่ด้านหลัง
อ่า
สำหรับท่อมันเราจะหมุนไปข้างหลังก็ได้
พัฒนา
ตัวนี้
เดินตามมา
ครับ
แสดงว่ามีแบบสามารถเกษตรกรนำมาไปใช้ได้ไหมครับ
ก็ได้ครับ
อ๋อ
ครับ ตัวนี้เป็นรถบางเจ้าเขาซื้อของผมไปก็บางทีเขาไปตามรถใหญ่
อ่า
รถใหญ่คือบางทีบางจุด ไถไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาปั่นได้
ใช่
เพราะว่ามันหล่ม
เออรถใหญ่มันจะลมกว่า
ครับเขาเอาตัวนี้เข้าไปย่ำ
เออ
ทำงานให้นั่น
อันนี้มัน
ไปย่ำไปเหยียบได้
อันนี้มันล้อเหล็ก
ล้อเหล็กคือล้อเหล็กนี่เราสามารถต่อล้อเหล็กเดิมๆนี่เข้าถึงกันสองอันแต่ละข้าง
อ่า ครับ
จ้ะ
ได้สามารถไปย่ำ เป็นเลนเลยได้ตัวนี้เนี่ย
สุดยอด
เฉลี่ยน้ำมัน ประมาณวันเท่าไหร่ครับช่างต่อยการทำงาน
ตัวนี้น้ำมันนี่ไม่เกิน300ต่อวัน
วันละ300
ไม่เกิน300ต่อวัน
ได้ประมาณกี่ไร่ครับ
มันขึ้นอยู่กับพื้นที่
อ๋อขึ้นอยู่กับหน้าดินนาด้วยหน้าดินด้วย
แต่ถ้าเป็น ขึ้นอยู่กับพื้นที่นา
เออดินหล่มดินทรายอย่างเงี้ย
ดินหล่มดินทรายแล้วก็ดิน นั่น แต่ว่าถ้าเป็นนา หยอดนี่ผมประกันให้ผมได้วันหนึ่ง30ไร่ถึง40
300เนี่ยนะ
ครับ
อืม
ไร่หนึ่งก็ไปออกรับจ้างก็ไร่หนึ่ง200
จ้ะ
ครับผม
ไร่หนึ่ง200แต่น้ำมันหมดไป300
อืม
อันนี้อันดับแรกคือประหยัดน้ำมันแล้วก็
อืมอืม
ประหยัดน้ำมัน
สำหรับคนที่จะซื้อรถใหม่ บ่ที่บ่มีรถเลยก็ประหยัดราคาไปอีก
ครับประหยัดราคาคือเราทุกคนนี่ไม่มองข้ามของตัวเองที่มี
อืม
เรา
ใช่
ค่ะ
สามารถเข้าไปปรับปรุงไว้แล้วรถทุกรุ่นทุกคัน เขาทำมานี่มันดีหมด
อ่า
ระบบเกียร์ระบบใช้งานดีอยู่ที่เรามาทำนี่เราทำเฉพาะการตกแต่งเคลื่อนย้ายการทำงานมานั่งขับเฉยๆ
ครับผม
ที่เอาไปอันสูบน้ำได้บ่
อืม
สูบน้ำก็ง่ายครับ
ดัดแปลงใส่หอยโข่งใส่สายพานจังซี่เห็นปะ
ของสายพานท่อพญานาคนี่ เราไม่ได้มัดได้อะไรเราทำขาค้ำตัวเดียว
อ่า
เรามาวางไว้ข้างหน้าแล้วเราใช้เกลียวปรับของสายพานทำงานได้เลย
แสดงว่ามีคันนี้ใช้อเนกประสงค์เลย
ทำเครื่องสูบน้ำด้วย
อเนกประสงค์เลยครับ
อื ม สุดยอดสุดยอด
ยอดค่ะขอบคุณช่างต๋อยค่ะ
เอาช่างต๋อยเผื่อมีพี่น้องเกษตรกรสนใจฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ครับ
เดี๋ยวเสียงรถดัง ค่ะ
085-2130372 ครับ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ผู้ใดสนใจ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ใดสนใจโทรหาช่างต๋อยได้โดยตรงเลยนะคะ